มีธรรมภาษิต ที่ปรากฏในมหาสุทัศน จริยาความว่า เราได้สั่งให้ประกาศทุกๆวัน วันละ3 ครั้งว่า ใครปรารถนาอะไร เราจะให้ในสิ่งนั้น ใครหิวกระหาย ใครต้องการดอกไม้ ใครต้องการเครื่องลูบไล้ ใครขาดแคลนผ้าสีต่างๆก็จงมารับเอาไปนุ่งห่ม ใครต้องการร่มกันแดด ก็จงมารับเอาไป ใครต้องการรองเท้า ก็จงมารับเอาไป ทานนั้น เราไม่ใช่ตกแต่งไว้ในที่10 แห่ง หรือในที่100 แห่ง แต่เราตกแต่งทรัพย์ไว้สำหรับยาจก ในที่หลายร้อยแห่ง ผู้ยาจกจะมาในเวลากลางวัน หรือในเวลากลางคืนก็ตาม ก็จะได้โภคะตามความปรารถนาพอเต็มมือกลับไป ชีวิตเราตั้งแต่ถือกำเนิดเกิดมา แล้วดำเนินไปจนถึงลมหายใจเฮือกสุดท้ายของชีวิต ต้องเกี่ยวพันอยู่กับการเป็นผู้ให้และเป็นผู้รับอยู่ตลอดเวลา โดยเฉพาะการเดินทางข้ามวัฏสงสาร เรา จำเป็นที่จะต้องให้ หากให้สิ่งที่ดีก็จะได้สิ่งที่ดี ให้สิ่งที่เลิศ ผลบุญเลิศก็จะบังเกิดขึ้น เพราะเป็นเสบียงในการเดินทาง ผลทานที่ทำไปนั้นไม่สูญหายไปไหน แต่จะคอยเป็นเพื่อนแท้ ติดตามตัวเราไป ข้ามภพข้ามชาติ คอยอำนวยความสะดวกทุกอย่าง ให้เราเป็นผู้ ที่สมบูรณ์พร้อมด้วยรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติและก็คุณสมบัติ และนิพพานสมบัติพร้อมสรรพกันเลยทีเดียว พระโพธิสัตว์เจ้าทั้งหลาย ต่างตระหนักดีถึงอานุภาพของทาน ว่าเป็นอุบายเครื่องเรื่องตนและสัตว์โลก ให้ข้ามพ้นจากภพทั้งสาม จึงมุ่งบำเพ็ญมหาทานบารมี เพื่อได้บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณ และยิ่งไปกว่านั้น อานุภาพแห่งทาน นอกจากจะทำให้พระองค์เต็มเปี่ยมด้วยทรัพย์ต่างๆที่กล่าวมาแล้ว กำลังทานยังจะแผ่ไปสู่พุทธสาวก สาวิกา ที่จะออกบวชตามมาอีกมากมาย ทำให้เหล่าสาวกไม่ลำบากในเรื่องการแสวงหาบิณฑบาต เพราะฉะนั้น ด้วยพระมหากรุณาธิคุณ ที่มีจิตใจกว้างใหญ่ เหนือมนุษยชาติทั่วไป และทรงมองเห็นการไกลของพระองค์นี่แหละ เมื่อมีทรัพย์แล้ว ก็ไม่ตระหนี่หวงแหนในทรัพย์ ได้มุ่งมั่นที่จะบำเพ็ญทาน ใครมาขออะไรก็ให้หมด เหมือนดังเรื่องของพระเจ้ามหาสุทัศนโพธิสัตว์ ที่หลวงพ่อจะนำมาเล่าสู่ลูกๆให้ได้รับฟังกันในวันนี้นะจ๊ะ ย้อนไปสมัยที่พระบรมโพธิสัตว์ เสวยพระชาติเป็นคฤหบดีใหญ่ วันหนึ่ง ได้เดินทางเข้าไปทำงานในป่า พบเห็นพระเถระรูปหนึ่ง นั่งอยู่ใต้โคนไม้ ในราวป่าแห่งนั้น มีจิตเลื่อมใสศรัทธา ในจริยาวัตรของท่าน จึงคิดที่จะสร้างบรรณศาลาสักหลังหนึ่งไว้ในป่า เพื่อถวายพระเถระ เมื่อคิดได้ดังนั้น ก็ไม่รอช้า ตัดสินใจลงมือสร้างทันที ไม่นานนัก ก็สำเร็จเป็นบรรณศาลา กลางป่า ที่เหมาะสมต่อการบำเพ็ญสมณธรรม จากนั้นจึงนิมนต์พระเถระ ให้รับบรรณศาลาหลังนั้น และได้นิมนต์ท่านมารับภัตตาหารที่บ้าน เป็นประจำทุกวัน นอกจากนี้ ยังได้จัดหาอุปกรณ์ต่างๆมาประดับบรรณศาลา ให้น่าอยู่มากยิ่งขึ้น แต่ถวายเสื่อลำแพน เตียงตั่งแท่นผิงไฟ ขุดสระโบกขรณีให้ดูร่มรื่น นำทรายมาเกลี่ยทำเป็นทางเดินจงกรม แต่ถวายเครื่องสมณบริขารต่างๆแก่พระเถระมากมาย ดูแลอุปถากท่านอย่างดี ฝ่ายพระเถระ เมื่อได้รับการบำรุงอย่างดี ก็ไม่ประมาท มันเจริญสมาธิภาวนาไม่ขาด ในที่สุด ก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ หลังจากที่อุบาสก ทำบุญกุศลตลอดชีวิตแล้ว เมื่อละโลกไปก็ได้ไปเสวยสุขในเทวโลก มีวิมานสว่างไสว กว่าเหล่าเทวดาทั้งปวง เสวยทิพยสมบัติ ที่พลั่งพร้อมด้วยบริวารอยู่อย่างนั้น เป็นเวลายาวนาน จากนั้นท่านก็ได้จุติ ลงมาเกิดในเมืองกุสาวดี เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ พระนามว่ามหาสุทัศนะ เป็นผู้มีอานุภาพมาก พรั่งพร้อมไปด้วยสมบัติทุกอย่าง ทั้งรูปสมบัติ ทรัพย์สมบัติ คุณสมบัติ พร้อมทั้งรัตนะ7ประการ แม้ว่าพระเจ้ามหาสุทัศนะ จะได้เสวยสิริราชสมบัติ ทรงเป็นราชาธิราช ที่ยิ่งกว่าราชาทั้งหมด มีฤทธานุภาพมาก ถึงกระนั้น ก็ไม่ประมาท ทรงอาศัยโอกาสนี้ ใช้เกิดประโยชน์ต่อการได้บรรลุ สัมมาสัมโพธิญาณที่ยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยการสร้างโรงทานหลายร้อยแห่ง ทั่วชมพูทวีป และให้ราชบุรุษ ตีกลองป่าประกาศไปทั่วพระนครว่า ท่านทั้งหลาย จะมารับเอาสิ่งของตามชอบใจ จากโรงทานแห่งนี้เถิด พระบรมศาสดา ได้ตรัสกับพระอานนท์ว่า เมื่อครั้งที่เราเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ทรงพระนามว่ามหาสุทัศนะ เสวยราชสมบัติ ในนครกุสาวดี ในสมัยนั้น เราได้สั่งให้ประกาศทุกๆวัน วันละ3 ครั้งว่า ใครปรารถนาอะไร เราจะให้สิ่งนั้น ใครหิวกระหาย ใครต้องการดอกไม้ ต้องการเครื่องลูบไล้ ใครขาดแคลนผ้าสีต่างๆก็จงมารับเอาไปนุ่งห่ม ใครต้องการร่มกันแดดเพื่อเดินตามถนน ก็จงมารับเอาไป ใครต้องการรองเท้าก็จงมาสวมเอาไป เราให้ประกาศอย่างนี้ ทั้งเวลาเช้าเวลาเที่ยงและเวลาเย็นทุกวัน เราตกแต่งทรัพย์ไว้สำหรับยาจกในที่หลายร้อยแห่ง วันนี้พกจะมาในเวลากลางวันก็ตาม หรือในเวลากลางคืนก็ตาม ก็ได้โภคะตามความปรารถนา กลับไปทุกครั้ง เราได้ให้มหาทานตราบกระทั่งสิ้นชีวิต เราไม่เคยทรัพย์ที่ด้อยค่า ไม่เคยมีการกักตุนไว้ เปรียบเสมือนคนไข้ที่กระสับกระส่าย ต้องการหายจากโรคร้าย แม้หมอจะเรียกร้องทรัพย์เท่าไหร่ก็ยอมให้ได้ เราก็เช่นกัน เมื่อรู้อยู่ว่าการบริจาคทาน เป็นอุบายเครื่องเปื้องตนและสัตว์โลกทั้งปวง ให้พ้นจากภพสาม ให้พ้นจากโลก คือสังขารทุกข์ทั้งสิ้นได้ จึงมาเป็นทานให้บริบูรณ์โดยไม่มีเศษเหลือ เพื่อยังใจที่บกพร่องให้เต็ม เราไม่ได้อาลัยไม่ได้หวงแหน ได้ทานเพื่อบรรลุสัมมาสัมโพธิญาณชนี้แหล พระเจ้ามหาสุทัศนะ ทรงขวนขวายในการบริจาคทานทุกวัน ในสมัยนั้น ชาวชมพูทวีป ไม่ต้องทำมาหากิน อยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข ทุกคนรักษาศีลห้า ไม่มีการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไม่มีการลักขโมย ยินดีในคู่ครองตนเอง มีวาจาสัตย์พูดแต่คำจริง ไม่ดื่มสุรา หรือของมึนเมาต่างๆดำรงชีวิตอยู่ด้วยสิ่งที่ พระราชาพระราชทานให้ พระเจ้ามหาสุทัศนะ ถวายมหาทานอยู่อย่างนี้เป็นเวลานาน หลายหมื่นปี มีอยู่วันหนึ่ง พระองค์เสด็จขึ้นสู่ธรรมปราสาท ที่เกิดขึ้นด้วยบุญญานุภาพของพระองค์ ประทับนั่งเหนือราชบัลลังก์ที่ทำด้วยทองคำ ทรงสมาทานศีลแปด แล้วทำสมาธิเจริญภาวนา ทำลายกามวิตกที่เกิดขึ้น ทำฌานอภิญญาให้มันเกิดขึ้น ทรงเจริญพรหมวิหารธรรม4ประการ อยู่ด้วยฌานสมาบัติตลอด 84,000 ปี เมื่อสิ้นอายุขัยของพระองค์แล้ว ก็ได้ไปบังเกิดในพรหมโลก เห็นไหมจ๊ะ ว่าพระโพธิสัตว์ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานที่ใด ก็ไม่เคย ว่างเว้นจากการสั่งสมบุญเลย ท่านทำความดีทุกรูปแบบ ดังนั้น พวกเราเองก็ควรดำเนิน ตามแบบอย่างพระโพธิสัตว์ในกาลก่อน มันเป็นผู้ให้อยู่เสมอ การให้ด้วยใจที่บริสุทธิ์นั้น แม้ทักษิณาทานจะมีไม่มาก ก็ไม่ต้องกังวล เพราะจะทำด้วยจิตที่ผ่องใส ทำเพื่อทำการสละความตระหนี่ออกจากใจ ผลบุญที่เกิดขึ้นก็ยิ่งใหญ่ไพศาล ทำให้ได้ทั้งโลกิยทรัพย์และอริยทรัพย์ คือได้บรรลุมรรคผลนิพพาน โดยเฉพาะพวกเราทั้งหลาย เป็นนักสร้างบารมี พันหรือวัตตะ มุ่งสร้างบารมีตามติดหลวงปู่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ครูผู้ค้นพบวิชาธรรมกาย ผู้มีมโนปณิธานที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ ปราบมารประหารกิเลส ให้สิ้นเชื้อไม่เหลือเศษไปสู่ที่สุดแห่งธรรม ต่อสายกำลังบุญบารมีของทุกๆคน มาช่วยกัน และต้องทำการไปเป็นทีม ชนิดที่ไม่มีใครล้ำหน้า ไม่มีใครน้อยหน้า แต่เราจะไปกันพร้อมหน้า จึงจะถึงเป้าหมายได้ ดังนั้นให้ลูกๆทุกคนสวมหัวใจของพระบรมโพธิสัตว์ ให้ทุกลมหายใจของเราน่ะเป็นไปเพื่อการสร้างบารมี ไม่มีข้อแม้ข้ออ้างและเงื่อนไข พร้อมเสมอต่อการสร้างบารมีในทุกรูปแบบ จึงจะสามารถ สร้างบารมีตามติดท่านไปทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมกันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติจักรพรรดิ ตักไม่พร่องมันเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรานามัย สมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข เป็นครอบครัวแก้ว ครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้มีดวงปัญญาสว่างไสว ได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยง่าย ได้เร็วพลัน จงทุกท่านเทอญ
คุณรู้ไหมทำไม มนุษย์ทุกคนจึงเป็นพี่น้องกันเหมือนนกที่ฟักออกจากไข่รังเดียวกัน เราได้หายใจอากาศเดียวกันอยู่ตลอดเวลา
เราดื่มน้ำจากฟ้าเดียวกัน มองดูตะวันก็ดวงเดียวกัน และอยู่รวมกันในโลกใบนี้ตั้ง